แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่เริ่มทำหรือว่าเลิกทำไปเลย
พวกเบเกอรี่เนี่ยตอนนี้ยังแบบ
ยังลดไม่ได้ลด
ลด ลงมากกว่าเดิมอะค่ะคือรู้แล้วว่ามันมีผลต่อไขมันด้วยอะไรด้วยซึ่งเมื่อก่อนเราคิดว่ามันเป็นแป้งเป็นน้ำตาล
อืม อืมก็ไม่มีผล
ก็ไม่คิดว่ามีส่วนผสมของ
ค่ะ
ไขมันด้วยก็เลยตอนเนี้ยพอรู้ผลแล้วเรามาปรับใช้กับชีวิตเราก็คือ งดพวกเนี้ยให้น้อยลงแล้วก็ทาน ผักผลไม้อะไรที่มันมีประโยชน์ที่แบบว่าร่างกายเราขาดไปแล้วก็พวกถั่วต่างๆอะไรเงี้ย
แล้ว ใช้ก็กินมากขึ้นให้หลากหลายมากขึ้นเพราะ
ค่ะ ค่ะปกติอะค่ะจะทานกาแฟแบบว่าบางทีช่วงบ่ายก็ยังทานอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยปรับเป็นว่าทานแค่ช่วงเช้านะหลังเที่ยงเราไม่ทานแล้วเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อการนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือคุณเล็กหมายถึงว่าพอฟังผลแล้วเฮ้ยมันตรงจริงนะก็เลยเริ่มปรับเลยตั้งแต่รู้ผลถูกไหมคะแล้วก่อนหน้านี้คือเราก็ยังกินสองแก้วปกติก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ใช่มีรู้สึกแต่ก็แบบว่า
ไม่ได้ ไม่ ได้ตระหนักใช่ไหมไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้นแต่พอผลมันออกมาเฮ้ยฉันนอนไม่หลับมันเป็นเพราะอย่างนี้นี่เองเพราะว่าเผาผลาญคาเฟอีนได้ไม่ดีเรากินวันละสองแก้วกว่ามันจะหมดออกจากร่างกายเราก็เลยนอนไม่หลับหรือหลับแล้วแต่ว่าหลับไม่ลึกนอนไม่สนิทตื่นมาก็เพลียอย่างนี้ถูกไหมคะ
ไม่ได้ใช่ไม่ได้ตระหนัก ใช่ ใช่ หลับไม่ลึกนอน ตื่นมาเพลียถูกต้องค่ะ
อันนี้น่าจะเห็นผลของพี่เล็กมีเรื่องของ insulin resistance ด้วยก็คืออาจจะทำให้มันอินซูลินมันดื้อกินยิ่งกินหวานเยอะอินซูลินก็ทำงานได้ไม่ดีพอทำงานได้ไม่ดีน้ำตาลในเลือดมันก็เยอะแล้วก็อาจจะจากน้ำตาลมันสะสมมากๆมันก็ถูกเปลี่ยนกลับไปเก็บเป็นไขมันที่ตับได้ด้วยอันนี้มีพวกไขมันพอกตับไหมคะที่คุณหมอเคยตรวจมาคุณหมอมีแจ้งไหม
ใช่ค่ะ ยังไม่แจ้งค่ะแต่เหมือนในผลตรวจอาจจะมีความเสี่ยงในระยะยาวใช่ไหมคะก็คือ
มีความเสี่ยง ใช่ค่ะเพราะว่ามันเหมือนสอดคล้องกันหลายๆอย่างถ้ายังทำพฤติกรรมแบบนี้ไขมันยังสูงยังกินน้ำตาลยังกินแป้งแล้วอินซูลินเราก็ดื้อด้วยอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่ในอนาคตก็อาจจะมีโอกาสได้ซึ่งจะเกิดหรือไม่เกิดก็ขึ้นอยู่กับการปรับพฤติกรรมของเราในตอนนี้แหละค่ะมันยังทันเพราะว่าคุณเล็กอะโชคดีที่ผลตรวจอะอันนี้ผู้เชี่ยวชาญก็คือแนะนำว่ามันค่อนข้างดีมากคือเราอาจจะผลตรวจดีแล้วเราก็มาเริ่มปรับดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นไอ้โรคความเสี่ยงแนวโน้มเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้ค่ะ
ใช่ ใช่